จาก10 ถึง 1อาจจะทำให้งงๆนิดนึง
ยืนเฉยๆนับไม่ได้ครับนับถอยหลังมันยากนะครับ
อ๋อโอเคนับถอยหลังนี่มีเล่นมุกด้วยแฟนคลับกรี๊ดกร๊าดกรี๊ดกร๊าดใหญ่เลยอ่ะนับถอยหลังแล้วกันนะคะ
ฮะ ข้างหน้าไม่เก็ตเลยข้างหน้า ฮะ
10ค่ะ9
9
8
8
7
7
6
5ข้างหลังมีไหมครับข้างหลัง
ข้างหลังรีบมาเลยนะคะคุณต้นรออยู่ค่ะ
4นี่
บางคนบอกว่าขอส่งกับมือได้ไหมคะคุณต้นไม่ใช่นะคะล้อเล่นอ่ะ3ค่ะ มีอีกไหมคะข้างหลังมีอีกไหมคะนู้นวิ่งมาจากไกล
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
วิ่งมาแล้วค่ะโยนมาก่อนก็ได้นะคะไม่ใช่
3 2 2 ครึ่ง2ยังไม่1
2
1
1 แล้วใช่ไหมคะ
1 ครึ่ง
อ๋อ
แกล้ง
โอเคค่ะ1แล้วนะคะอ่ะ
1อ่ะโน่น
ให้กลุ่มนั้นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ
เขาร้องตั้งนานไปอยู่ไหนมา
ใช่แล้วนี่ไม่มาให้กำลังใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ขึ้นมานั่งบนเวทีดีไหมคะ
นี่ กะมาจับฉลากอย่างเดียวเลย
ใครที่เพิ่งส่งเดี๋ยวเรียนเชิญมานั่งให้กำลังใจกันบนเวทีค่ะไม่ใช่นะคะล้อเล่น หมดแล้วนะคะ
หนึ่ง เขาบอกให้หมุนก่อนนะฮะ ถ้าผมหมดนะแล้วใครจะมาจับ
เดี๋ยวหมุนให้ค่ะแล้วก็จับแล้วกันนะคะ
เอาละครับ
ใส่ก่อน ไม่มีแล้วนะคะตอนนี้ปิดแล้วนะคะ
ศูนย์ หมดเวลานะครับอันนี้กี่รางวัลนะครับพี่
11 รางวัลค่ะเดี๋ยวเริ่มจากรางวัลแรกค่ะเป็นเครื่องปิ้งขนมปังก่อนละกันนะคะ 1 รางวัล
11 รางวัลเลยครับ ปิ้งขนมปังครับ
ใช่แล้วค่ะ
ได้ ถ้าใครอยากได้ขนมปังก็ต้องไปซื้อในงาน
ซื้อที่ไหนคะ
ซื้อในงานเนี่ยฮะ
ในงานอ่ะเอาเครื่องไปก่อนค่ะเผื่ออยากจะไปปิ้งทานที่บ้าน
ตันไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะ ทำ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 คุณ กรกนกเจริญรักนะครับผม
อยู่ไหมคะคุณกรกนกเจริญรัตน์ครั้งที่ 1ค่ะ
ถูกต้องครับหมายเลขโทรศัพท์ 086 990 78 ตุ๊ดตุ๊ด
คุณกรกนกครั้งที่1ค่ะ คุณกรกนกครั้งที่2ค่ะ คุณกรกนกครั้งที่
คุณกรกนกครั้งที่
3
โอ้โหหมดสิทธิ์เหรอครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญจับใหม่อีก1 รางวัลค่ะ
จับใหม่นะฮะ คุณกรกนกนี่ มัวแต่ไปช็อปอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะอาจจะไม่ได้มาฟังเพลงเพราะๆ
คุณธนัชชา หงทองนะครับ ไหนครับ
คุณธนัชชาครั้งที่1ค่ะ คุณธนัชชาครั้งที่2ค่ะ คุณธนัชชาครั้งที่3ค่ะ
คุณธนัชชา คนที่มีคูปองไม่อยู่ครับ
อาจจะบอกว่าเป็นคนไทยไม่ทานขนมปังหรือเปล่าคะทานข้าวแบบว่าไม่ต้องปิ้งขนมปังอะไรอย่างนี้
อะไร พักทานข้าว คนที่สามนะครับรางวัลเครื่องปิ้งขนมปังที่ออกยากเนี่ย คุณ นิรุบล อติเปรมานนท์นะครับ
อยู่โบกมือนี่คืออยู่ใช่หรือเปล่าคะอ๋อไม่ใช่นะคะคุณอ๋อมาแล้ววิ่งมาแล้วเอาบัตรประชาชนมาสแกนบาร์โค้ดตืดๆกันหรือเปล่าคะ
หรือว่า ประเดิมเครื่องปิ้งขนมปังเอาไป นะครับ คุณนิรุบลนะครับ อันนี้อะไรครับของที่สอง
รางวัลต่อไปนะคะคุณต้นขาเป็นหม้อทำสุกี้ค่ะ1รางวัล เอาถ่ายรูปก่อน
อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับพี่ ตากแดดไว้ปิ้งได้เลยเลยครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ลงด้านข้างเลยนะคะ
รางวัลต่อไปอะไรนะครับพี่
เป็นหม้อทำสุกี้1รางวัลค่ะ
หม้อทำสุกี้โอ้โหน่ากินมากอันนี้เลยแล้วกันนะฮะ
ได้ส่งหรือเปล่าล่ะคะฉลาก
เอานี้เลยแล้วกันถือว่า
ได้ค่ะ
เป็นผู้โชคดี
ใช่ค่ะ
รอต่อคิวอยู่แล้วนะฮะ
ติดมาแล้ว
คุณ อมรินทร์ ทิพาพงศ์กพันธ์หรือเปล่านะฮะ
คุณอมรินทร์
คุณอมรินทร์
ครั้งที่1ค่ะ คุณอมรินทร์ครั้งที่ 2ค่ะ
ทิพาพงศ์กพันธ์
คุณอมรินทร์ครั้งที่ 3 ค่ะ
ครั้งที่ 3 ครับโอ้โห
โอ้รางวัลออกยากออกเย็นเหลือเกิน
นี่เราต้องจับเผื่อมาสัก หลายๆอันนะเนี่ย
แฟนคลับคุณต้นส่งกำลังใจบอกว่าให้จับชื่อพวกเขาหรือเปล่าคะถ้ายังไม่ได้ก็คือไม่มีใครอยู่
ไม่มีครับไม่มีการล็อกครับไม่มีการล็อกวันนี้เราปลอดโปร่งนะฮะสะอาดสะอาดต่อไปคุณสุขีพรหมวงศ์ครับ คุณสุขีพรหมวงศ์นะครับ
คุณสุขีครั้งที่1ค่ะ คุณสุขีครั้งที่2ค่ะ คุณสุขีครั้งที่3ค่ะ
ทำไมคนที่มีโชคส่วนใหญ่เขา
ไม่ค่อยจะอยู่กันใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยอยู่เนาะไม่อยากได้ คนต่อไป คุณ ณชพร
ทำไมทำหน้างงๆอย่างนั้นล่ะคะ
ดุลเฉียบ ไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่านะฮะคุณณชพร
เอาเป็นว่าใครยังก็ลองมาดูก่อน
ดุลเฉียบ
คุณณชพรครั้งที่1ค่ะ อยู่ไหมคะวิ่งมาแล้วนะคะ
คุณหรือดุลไม่รู้นะครับ
นามสกุลถูกต้องหรือไม่คะ
ดุลเฉียบใช่ไหมครับ
คุณต้นว่าไงคะรับดีไหมคะ
อะไรนะครับ ได้ครับได้ครับได้ครับไหนๆก็ไหนๆครับไหนๆก็ไหนๆครับวันนี้แจกครับ คนไทยมีน้ำใจครับ ถือว่าได้ฮะ อันนี้ถือว่าได้หม้อใช่ไหมครับ
เดี๋ยวยังสแกนบาร์โค้ดกันอยู่ค่ะเรามีแบบว่าระบบสแกนบาร์โค้ดตืดๆรางวัลต่อไปเลยค่ะเป็นในส่วนของเครื่องปั่นน้ำผลไม้ค่ะ
อ๋อ งั้นเราต่อไปเลยไหมฮะ อะไรครับ ไหนเครื่องปั่นแล้วขอปั่นก่อนแล้วกัน นะครับเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะฮะ ส่วนใหญ่นี่เป็นเครื่องครัวนะเนี่ยทำอาหาร
ใช่แล้วค่ะ
คุณ พรพิมล จอโพชาอุดมนะครับผม ใช่ไหม ได้ครับ
เดี๋ยว มอบถ่ายรูปนิดนึงเดี๋ยวด้านหน้าเลยค่ะ
ครับ
คุณพรพิมลจอโพชาอุดมค่ะอยู่ไหมคะด้านหลังใช่เปล่าคะวิ่งมาเลยค่ะใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
คุณพรพิมล 1 คุณพรพิมล2 คุณพรพิมลเอาละ
นี่ค่ะ
นะอ๋อแกล้งเขาตกใจเล่น
แข่ง
สแกนบาร์โค้ดตืดๆก่อนนะคะ
นี่ครับ
รางวัลต่อไปค่ะคุณต้นเป็นพัดลมค่ะเดี๋ยวต้องให้คุณต้นไปถือมาไม่ใช่ค่ะเราเล่นเรามีทีมงาน
อ่ะ จริงเหรอ ส่วนใหญ่ถือว่าผู้โชคดีส่วนใหญ่จะเป็นคนวัยกลางคนนะเด็กๆน้องๆนี่ยังไม่ได้นะ
ยังไม่ได้อยากจะแจกโชคให้กับน้องๆบ้างใช่ไหมคะ
ฮะ เด็กสตรีและผู้สูงอายุยังไม่ได้นะครับวันนี้นะฮะ อันนี้อะไรนะฮะ
พัดลมค่ะ
พัดลมก็ไปเลยนะครับคุณภูล พัคนันนะครับคุณภูลพัคนันนะฮะ
คุณภูลพัคนันครั้งที่หนึ่งค่ะ คุณภูลพัคนัน่
นี มาแล้วครับนี
อ๋อมาแล้ว
่ พัดลมครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนได้นะคะ
ถ่ายรูปเหรอฮะ
ค่ะ
เครื่องปั่นน้ำผลไม้ค่ะ
อย่างนี้ถ้าได้มอไซค์ผมต้องยกรถมอไซค์ด้วยป่ะ
ใช่ไม่ใช่ค่ะขับกลับบ้านไปเลย
ครับ ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เดี๋ยวด้านข้างเลยนะคะ